ระบบแลกเกอร์นะ เหมาะสำหรับงานโชว์ นะแต่ถ้าคุณจะย้อมคุณย้อมก่อนที่จะไปลงรองพื้นเข้าใจไหมนะถ้าจะย้อมก็ลง นะถ้าจะย้อมให้ย้อมในตัวนี้ ลงแป้งก่อน นะ ถ้าสมมุติจะย้อมสี ลงแป้งก่อนเช็ดสีย้อมแล้วไปลง sealer แล้วไปลงแลกเกอร์ อันนี้คือขั้นตอนทำสีย้อมแต่ถ้าทำใสสองตัวนี้ไม่ต้องใช้ ใสไปเลย เข้าใจเนาะ นะมันจะมีใสกับย้อมใช่ไหมต่อมาถ้าเป็นสีทึบสีทึบก็ยังเป็นสีพ่นแต่ยังเป็นระบบแลกเกอร์อยู่นะครับ สีทึบจะใช้ตัวนี้ถ้าเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมนะถ้าลูกค้าระบุว่าทำสีพ่น นะทำสีพ่นหน้าบานสีพ่นงานบิ้วสีพ่น ให้คุณบีโป๊ด้วยตัวนี้ก่อน นะถ้ามีเสี้ยนนะไม่ว่าไม้อะไรก็ตามนะบีด้วยสีโป๊ไม้ขาว บีก่อนเสร็จแล้วลง sealer แล้วก็ลงรองพื้นปรับผิว หรือ primer ถ้าเป็นโทนสีเข้มก็ลงพื้นเทาโทนสีสว่างลงพื้นขาวจบด้วยสีพ่นอุตสาหกรรมที่เป็นเบอร์ที่ลูกค้าระบุเฉดมานะไปเทียบเบอร์มานะอันนี้คือสีพ่น ทาสีวงกบอย่างเงี้ย แล้วเราจะสีน้ำทาบ้านเนาะเราซื้อสีน้ำทาบ้านมาเลย นะแต่จริงๆแนะนำให้ซื้อสำหรับที่มัน สำหรับที่มันงานไม้มันจะเขียน Timber Shield นะตัวนี้กับสีน้ำภายในภายนอกใช้ได้เหมือนกัน บางทีเราไม่อยากพ่นไงเราใช้สีน้ำ เวลาเราทำบนไม้ ทำบนไม้นะ ให้ลองพื้นด้วยตัวนี้ มันเขียวเรามือในฉลากตัวเนี้ยละลายด้วยน้ำมันสน นะทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็ลงด้วยตัวเนี้ยสองรอบจบถ้าบนไม้ใช้ตัวนี้ถ้าบนปูน ไม่ว่าใหม่หรือเก่าหรือยิบซ้ำใช้ตัวนี้ แล้วก็สีทาบ้านปกติ เข้าใจนะสีน้ำทาบ้านปกติอันนี้คือสีทึบ สีน้ำมันทำบนไม้จะรองพื้นไม้ฉลาแต่ถ้าทำบนเหล็กแนะนำให้รองพื้นด้วยตัวนี้ ลาเทค งานเหล็กนะรองพื้นตัวนี้ดีสุดกันสนิมได้แล้วก็ทำหน้าด้วยตัวนี้ สองตัวนี้ถ้าลงแล้วอ่ะกันในทะเลได้ นะงานเหล็กนะกันในทะเลได้อยู่เอาดอได้ทั้งคู่เลย เข้าใจไหมครับอ่า นี่ทินเนอร์ของตัวนี้ นะครับอันนี้คือกรณีสำหรับงานสีน้ำมัน แต่ที่บอกสีน้ำมันมันยืดหยุ่นได้มันเหมาะกับงานภายนอกงานเหล็กภายนอกแต่ถ้าบางทีเราเหล็กเอาสีน้ำมันเนี่ยไปทาบนไม้ ต้องใช้รองพื้นตัวนี้สำหรับไม้ รองพื้นตัวนี้มันสำหรับงานไม้นะ เข้าใจเนาะเลือกรองพื้นได้ถูกต้องนะครับ แล้วถ้าสมมติว่า งานภายนอก อยากทำสีใสให้ทน ก็ใช้ตัวนี้ สองอันนี้เหมือนกันแต่ตัว ตัวเนี้ยนะครับลงสามรอบจบ สำหรับงานภายนอกที่ต้องการทนรอยขีดข่วนแต่สองปีก็จะเริ่มร้าวละก็ต้องลอกทำสีใหม่อยู่ดี แต่มันจะทนกว่ายูรีเทนปกติ ยูรีเทนปกติเนี่ยเอามาทำภายนอกเนี่ยไม่เกินหกเดือนจะร้าวแล้วร่อนตัวเนี้ยได้สองถึงสามปี นะมันนิ่มกว่ายูรีเทนแต่ว่ามันแข็งกว่าสีน้ำมัน อ่าแต่ถ้าเราบอกว่าผมไม่ได้ไม่ได้เน้นเหยียบย่ำ ผม แต่ทนกว่าแต่ว่าการรอยขีดข่วนก็จะไม่ดีนะแต่ว่าเวลาเราทำงานพวก งานแบบราวที่อยู่ริมน้ำแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยงานที่เอาดอจ๋าเลยอะไอ้ตัวนี้ ก็ดีมันคือมันมีฟิล์มแหละแต่ว่าฟิล์มมันไม่แข็งมาก นะแต่ว่ามันยืดหยุ่นได้ดีเวลาเสื่อมก็ทาทับได้เรื่อยๆแต่กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่มันขึ้นด้วยโพลียูรีเทนเนี่ย เวลามันเสื่อมมันจะเป็นเกล็ดอยู่ดีนะ ก็ต้องลอกออก
ตอนนี้มีเฉพาะแค่เบเยอร์ยี่ห้อเดียวเหรออาจารย์
อ่ามีสองยี่ห้อที่กำลังฮิตมีเบเยอร์เอาอีกอันมาดิ
ที่ วันเค
มีสองยี่ห้ออูไลเพนกับเบเยอร์ นะครับ สำหรับงานไม้ภายนอกตัวตัวเนี้ยไม่ต้องรองพื้น ทาได้เลยทาได้เลยสามรอบจบ แต่ถ้างานภายใน งานภายในเนี่ยมันจะมียูเทนแบบ วัน เค กับ สอง เค ถ้าใครอยากทำสีให้เงาและง่ายให้ซื้อ วัน เค ของเนี้ยยี่ห้อเนี้ยกาเลน กาเลนนะ วัน เค เนี่ย เงาแต่ข้อเสียคือมันแห้งช้านิดนึงประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เราทาได้วันละรอบแต่เงาและแข็งพอๆกับ high gloss แหละแต่แข็งไม่เท่า high gloss แต่เงา นะตัวนี้แต่ถ้าชอบแบบ สอง เค ก็ สอง เค สักหน่อย
แล้วของถ้าเป็นพวกเคมเคมเกตล่ะอาจารย์
เงาพอๆกัน เหมือนกันกลุ่มนี้เลยแทงเกียร์ผมก็มี ตัวเมื่อกี้ ย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดนึง
อันนี้อุไรใช่ไหมฮะ
อูไลเพนตัวกาเลนเหมือนกัน ก็คือ ยูเทนภายนอกกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ยูเทนภายนอก กลุ่มนี้ยูเทนภายใน แต่เป็น วัน เค ทั้งคู่ เข้าใจนะ วัน เค ทั้งคู่ วัน เค ข้อดีของมันคือแห้งด้วยอากาศแต่ข้อเสียคือมันแห้งช้า แต่ว่าราคามันจะถูกเพราะเราซื้อแค่ เค เดียวนะ ภายในภายนอกนะนะ ทีนี้ถ้าเป็น สอง เค จะเป็นแบบนี้ นะมันจะเขียนว่า สอง เค ก็คือ A กับ B นะอันนี้ A นี่ B หรือถ้าแบบเต็มระบบ อันนี้ก็ หนึ่ง เค นี่ cam case ที่พี่พูดถึง นะ cam case หนึ่ง เค cam case กับ inner นะมีเงากับด้าน cam case ก็เหมือนกัน เหมือนกัน cam case ใช้แค่ภายในเท่านั้นเป็น หนึ่ง เค เหมือนกัน เข้าใจไหม แล้วก็ไอ้พวกยูรีเทนเนี่ย ถ้ามันเขียนว่า for exterior เนี่ย
ภายนอก
ไม่ใช่
ไม่ได้
กึ่งร่มเงา ถ้าคุณจะภายนอกจริงๆมันจะไม่เขียนว่าภายนอกมันจะเขียนว่า outdoor เข้าใจนะดังนั้นอันเนี้ยอยู่ภายนอกไม่ได้มันแค่การ ยู วี แต่มันไม่กันน้ำมันไม่ได้กันน้ำแบบโดนฝนนะนะครับ exterior เนี่ย งานกึ่งร่มเงาพวกลงรถพวกแบบไม่ได้โดนฝนจ๋าๆถ้า outdoor เราจะเป็นกลุ่มนี้ เนี่ย outdoor เข้าใจนะแต่มันจะเขียนว่า Polythene Supreme มันไม่ใช่โพลีเทนปกตินะครับ มันจะเยอะแล้วงงนิดนึงแต่ถ้าเป็นงานภายในมีพรีเมียมนิดนึงนะครับ ก็จะลงยูเทนกันยาง ไว้ขับไปสู่กันยาง sealer นี่เห็นไหมฮะเป็น sealer แต่ระบบระบบยูรีเทนนะ มีแบบใสและแบบขาวแบบเทาก็มีสั่งได้ แล้วก็ผสมกับตัว B นะผสมทินเนอร์ นี่ sanding sealer ระบบยูรีเทนหน้าตาเป็นแบบนี้ นะแล้วก็ทับหน้า ทับหน้า ยูรีเทน เห็นไหม A กับ B นะ ก็จะมีเงามีด้าน ดังนั้นอ่ะระบบยูรีเทนก็มี sealer เหมือนกันแต่ว่ามันหาซื้อยาก นะครับ แล้วก็สูตรน้ำสูตรน้ำก็จะมี sealer เหมือนกันแล้วก็ทับหน้าสูตรน้ำเหมือนกัน เนาะทุกระบบนะครับ sealer เอาไว้ทำอะไร อุดเสี้ยน กันยางไว้ทำอะไร
กันยาง
กันยางไม้กันน้ำไปให้มันแข็ง นะกันยางนะกันน้ำกันยางและให้แข็ง นะ sealer ไว้อุดเสี้ยน ถ้าเป็นรองพื้นแต่เป็น sealer แล้วผสมสีขาวกลายเป็น primer primer เอาไว้กลบผิว นะครับแล้วก็ทับหน้าเงาด้านก็ว่าไป งานสีมันมีเยอะ แต่ key หลักอะ จำให้ดียูรีเทนถ้าเป็นยูรีเทนปกติใช้ภายในเท่านั้น ถ้ายูรีเทนขึ้นว่า Supreme อยู่ภายนอก นะแค่นั้นเลยแล้วก็น้ำมันภายนอก ถ้าขึ้นลงท้ายด้วยวันแลกเกอร์ใช้ภายในเท่านั้นจะเงาจะใสจะด้านอยู่ภายในเท่านั้น หลักการมีแค่นี้ส่วนสูตรน้ำใช้ได้ทางในข้างนอก นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ที่อยู่บนโต๊ะเนี้ย ไม่มีตัวไหนกันปลวกเลย ไม่กันปลวกไม่กันลา ดังนั้นคุณต้องมีการปลวกใสตัวหนึ่งเป็นตัวแรกสุด หลังจากย้อมเสร็จแล้ว ในกรณีงานไหนที่ยึดถาวรยึดถาวรนี่คืออะไรบางทีเราติดตั้งแล้วมันไม่แกะเลยอย่างเงี้ยให้ลงกันปลวกแต่งานไหนที่มันยกย้ายได้อย่างตู้เนี้ยไม่ต้องเพราะปลวกมันจะมาผ่านความมืด
ก็คือ
เราไม่เคยเห็นตัวปลวกมันต้องเวลามันจะมามันจะบินมาก่อน ดังนั้นถ้าดิ้นได้อะมันก็จะมันจะไปตามไม่ทันไง
ลงก่อนทำสี
ลงก่อนทำสีครับลงตัวแรกลงก่อนลงแป้งเลย ลงก่อนลงแป้งลงก่อนย้อมคือขัดร้อยแปดสิบเสร็จลงกันปลวกก่อน เฉพาะงานที่อยู่กับที่นะเช่นวงกบตู้ที่อยู่กับที่อ่ะต้องทากันปลวกหมดเลย นะครับ
แล้วทำไมไอ้โครงจอยพวกเนี้ยที่เวลาทำ built-in เขาไม่ใช้สีใสฮะทำไมใช้พวกสีน้ำตาลสีสีชา
เอาไว้บอกลูกค้าว่าทำแล้ว เพราะไม่งั้นอ่ะมันมันหาไม่เจอครับว่าถ้อยคนไหนทำคนไหนไม่ทำมันเยอะ พอทำสีดำอ่ะทาไปแล้วนี่ผมทาแล้วกันปลวกดำปี แต่จริงๆแล้วกันปลวกไม่มีสีไม่มีกลิ่นครับ กลิ่นก็ใส่มาเพื่อให้เรารู้ว่าทากันปลวกสีใส่มาให้รู้ว่าทาแล้ว สีใสไม่ทำอะไรสีใสสำหรับงานที่โชว์ลายไม้เป็นแบบนั้น มันตัวตัวตัวใสอ่ะมันจะเหม็นเหม็นตอนแรกถ้าสารระเหยมันออกหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว นะไม่มีคราบอะไรเลยนะครับบอกไว้ก่อน ก็พูดง่ายว่าสีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นโลกเทคโนโลยีที่มีแบรนด์ตรงนี้เขาจะไม่จะปลอดสารและปลวกหมดเลย นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละพอปลอดสารมันก็จะมีสัตว์แมลงตามมานะลาลามากับความชื้นงานไหนที่มีน้ำก็จะมีลา นะงานไหนเป็นไม้เนื้ออ่อนจะมีมอด นะงานไหนที่อยู่กับที่ใกล้ดินจะมีปลวก คุณก็ต้องป้องกันเพราะสีไม่ได้ป้องกัน นะครับและสวยไม่สวยอยู่ที่การโป๊และขัด โป๊และขัดล้วนๆเลยนะส่วนสีเสื่อมสภาพสีไม่ดีเกิดจากใช้สีผิดประเภท นะภายนอกภายในแยกให้ดีงานใช้งานโชว์แยกให้ดี นะทนสุดต้องเป็นยูรีเทน เข้าใจเนาะนะถ้าง่ายสุดก็สูบน้ำ oil wax สูบน้ำมันง่ายเปิดพ่นทารองพื้นทาสีจริงจบนะทีนี้อันสุดท้ายสีนะครับมันจะมีแยกสองแบบอีกเรื่องหนึ่งงานยูรีเทนนะกับงานไอ้แลกเกอร์นี่แหละ งานเปิดเสี้ยนกับงานเต็มเสี้ยน งานเปิดเสี้ยนคืออะไรงานเปิดเสี้ยนคือเวลาเอามือมือลูบดูเนี่ย มันจะรู้สึกถึงร่องเสี้ยนไม้รู้สึกว่ามีไม้กับงานเต็มเสี้ยนคือมือลูบดูมันไม่มีอะไรแล้ว งานเปิดเสี้ยนคืองานที่ไม่พีไม่พี รองพื้นรอบเดียวแล้วทับหน้าเลยมันก็ยังมี texture ใช่ไหมแต่งานเต็มเสี้ยนอ่ะคุณจะต้องเอาสีโป๊มาพีต้องลงแป้งต้องอัดรองพื้นจนเต็ม แล้วขัดแล้วก็ลงขัดแล้วก็ลงจนกว่ามันจะเรียบทั้งหมดอันนั้นคืองานเต็มเสี้ยน ดังนั้นงานเต็มเสี้ยนจะแพงกว่างานเปิดเสี้ยน เข้าใจเนาะเปิดเสี้ยนคือโชว์ texture ไม้ก็ไม่ขัดอะไรเยอะขัดร้อยแปดสิบลงรองพื้นรอบเดียวขัดผ่านๆลงมาเลยต้องการให้มี texture ก็เหมือนข้างตู้เรานี่แหละ ใช่ไหมข้างที่เราย้อมอ่ะมันจะลื่นกว่าข้างที่ไม่ย้อม จริงไหมเพราะข้างที่ไม่ย้อมไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมมาถึงปุ๊บสาดสาดรองพื้นก่อนเลยสาดรองพื้นเสร็จปุ๊บลงสีจริงเลย มันก็เลยสากกว่าด้านที่เราย้อมเพราะด้านที่เราย้อมเราทำอะไรบ้างมีแป้งมีสีใช่ไหมแล้วค่อยมารองพื้น มันเลยเต็ม นะหลักการทำสีอะไรไม่ไม่ยากหรอกนะสุดท้ายก็อยู่ที่เราว่า ทายังไงไม่ให้ไหลพ่นยังไงไม่ให้เยิ้ม แม้ว่าทาหรือพ่นต้องฉ่ำเปียกทั่วแต่ห้ามเยิ้ม ถ้ามันไม่ฉ่ำไม่เปียกมันจะ
เป็นสาก
สาก ใช่ไหมแต่ถ้าหนาเกินไปมันจะเยิ้มนะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกมีแค่นี้แหละ
มันจะเหยิบ
นะแค่นี้ดังนั้นอ่ะทำยังไงก็ได้ให้มันฉ่ำเปียกแต่อย่าไหล เนาะก็ไม่รู้ทำยังไงจะบอกยังไงว่ามันได้คุณก็ไปหาวิธีเอาเองนะครับผสมให้เหมาะสมใช้ลมให้เหมาะสม นะงานสีก็จะประมาณนี้มีคำถามไหม ก็ไม่มีก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ราคาผมให้ไปในกลุ่มไลน์แล้วนะบันทึกโน้ตไปแล้วเราต่อตารางเมตรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะต้องดูหน้างานด้วยความยากง่ายของหน้า